ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ
แนวอีสีนะ
เออว่าไง
แนว
วันนี้ก็มี
ไม่ให้ล่องสู่โลกนิโรธายทางนิโรธติก็ความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป
ผู้ที่ ได้สวดปฏิจจะ
ยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
อ่า
ที่ได้ผลแล้วก็
อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาราปัจจยา
เป็นที่ฮือฮากัน ใน Facebook ก็คือ
อ่า
หรือที่เรียกว่าผู้กองภูเจ้าค่ะ
อ่า
วันนี้ท่านมากราบพระอาจารย์
อ๋อ
<laughs> เจ้าค่ะ
อ๋อ
ก็ขอให้ท่านได้พูดเรื่องสวดปฏิจจะที่โด่งดังว่าไล่ผีเจ้าค่ะ
อ่า อ๋อตัวจริงเสียงจริงมาเลยนะ
<laughs> สาธุ ตัวจริงเสียงจริงมาเจ้าค่ะ
โอ้
ขอกราบพระอาจารย์ครับผม
อ่า
จริงๆอ่ะผม บังเอิญนะครับ จองเครื่องไว้ ช่วงทุ่มก็เลยมีโอกาสก็เลย
อืม อืม
นึกถึงพระอาจารย์ก็เลยนั่งแท็กซี่มาจาก ห้วยขวางครับ
อืม
ก็จะกลับเครื่องเย็นนี้ก็
อืม
ทุ่มครึ่งครับ
อืม
ผมก็ไม่เคยรู้จักท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์มาก่อนนะครับ
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่งที่หนองคายครับ ท่านพ่อเขาเป็นมะเร็งครับ
อืม
ทีนี้พ่อเขาก็ตายด้วยโรคมะเร็ง เขาก็เอะใจว่าเอ้ยพ่อเป็นแล้วมันจะลูกจะเป็นไหมเนี่ย
อืม
เขาก็เลยไปตรวจครับตร
อืม
วจที่ขอนแก่นแล้วก็เขาก็พบก้อนมะเร็งก็ ผ่าออกที่หน้าอกนะครับ ก็เท่ากับกล้วยหวีหนึ่งครับ
โอ้โห
ครับทีนี้ก็ ผ่าหลายครั้งฉีดฮอร์โมนฉีดคีโมก็หลายครั้งครับ ผมก็คิดว่าไม่น่ารอดแล้วครับ ทีนี้ผมก็ ธรรมะให้เพื่อนนะครับเพื่อนเด้อยังไงก็
อืม อืม
จะไม่รอดแล้วก็ หันหน้าเข้าธรรมะ เอาช่วงชีวิตสุดท้าย
อืม
ก็ให้ธรรมะเพื่อนไปเพื่อนก็ให้ธรรมะผมกลับมา บอกว่าตอนนี้เราฟังพุทธวจนะ
อืม
ผมก็ไม่รู้พุทธวจนะมาจากไหนแล้วครับผมก็ ไม่ได้สนใจครับผมก็ให้ธรรมะต่อไปครับ
อืม อืม
ทีนี้เขาก็ให้พุทธวจนะมาหลายครั้งหลายครั้งผมก็
อืม ต่างคนต่างให้กันนะ
ครับ
เขาก็สงสารเราเราก็สงสารเขา
ผมก็เลยว่าพุทธวจนะนี่คืออะไรเนาะ
อืม
ผมก็เลยเข้าไปดูมันจะเป็นของ YouTube ครับ
อืม
เข้าไปดูก็เห็นพระอาจารย์ก็สาธยายธรรม ผมก็ ตั้งแต่ผม เกิดมาเนี่ยเพราะมีคนพูดมีเหตุมีผล ไม่ได้งมงาย ผมก็หลังจากเขาส่งมาให้ผมคลิปเดียวที่ผมเปิดดูเนี่ย
อืม
ผมจะไล่ดูหมดแล้วครับย้อนหลังอาจารย์ ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย พูดเรื่องธรรมะพูดอะไรผมจะย้อนไปหมดเลยครับ
อืม
ทุกๆเรื่องมันเป็นเหตุปัจจัยแล้วก็มีเหตุมีผลครับ
อืม
ไม่ได้พูดเรื่องงมงายไม่ได้พูดเรื่อง ไม่มีประโยชน์ครับ
อืม
ผมดูแล้วก็ผมพิจารณาดูแล้ว ทำทุกข้อเนี่ยผมจะไม่เชื่อโดยทันทีครับ ผมจะนำมาใส่ตัวแล้วก็ลองไปปฏิบัติดู แล้วพิจารณาถึงข้อธรรมที่พูดนะ ที่พูดออกมามันจริงไหม ใช้ได้จริงไหม ผมก็ ไล่สายลงไปตั้งแต่พูดครั้งแรกตรงคลิปไหนอยากรู้เรื่องนิวรณ์ห้าเป็นอะไรมีอะไรมั่งอยากรู้ สังโยชน์มันมีอะไรมั่งก็ไล่ลงไปไล่ลงไปก็พิจารณาไล่ไปไล่มา หลังจากนั้น ปี 2556 ผมก็ ตัดสินใจครับก็ สั่งซื้อหนังสือจากมูลนิธิพุทธโฆษก็เล่มใหญ่เล่มเล็ก
อืม
ไป อ่านครับ อ่านแล้วก็ปฏิบัติพร้อมกับอ่าน พอผมจับประเด็นได้คือ อริยสัจสี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านก็ ถ้ารู้ตอนนี้ก็ยังไม่สายครับ พอรู้ตอนนี้ยังไม่สายเพราะ ก็ขอให้ ศึกษานะครับศึกษา ก็นำไปปฏิบัติก็ฝากแค่นี้ครับ
อืม มาที่วัดนี้ครั้งแรกหรือเปล่าเอ่ยมากี่ครั้งละเคยมาไหม
ครั้งแรกครับวันนี้วันแรกครับ
โอ้วันนี้วันแรกเลยนะที่มาวัดนาป่าพงเนี่ยนะ
ก็ไม่ ครับไม่ได้ตั้งใจมาครับผม
เหรออ๋อ จับพลัดจับผลูนะ
ครับผม
เป็นไงวัดบรรยากาศเหมือนที่นึกไว้บ้างไหม
อยากจะบวชเหมือนกันครับ
<laughs>
พระอาจารย์เจ้าคะขอโอกาสถามผู้กองว่าณเวลานั้นทำไมถึงคิดว่าจะเอาบทปฏิจจะ
อืม
ไปสาธยายให้กับผู้หญิงที่เขาแบบ มีจิตฟุ้งซ่านหรือว่าถ้าเป็นบ้านนอกเราก็จะเรียกว่าผีเข้าอ่ะเจ้าค่ะขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
อืม อ่า
คือ มันเป็นการ เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับ
อืม
ถ้าเราไม่เข้าถ้ำเสือเราก็ไม่ได้ลูกเสือครับ
อืม
ถ้าเพราะเขามาลักษณะ เป็นลักษณะผีเข้าร่างทรงอย่างนี้ครับ
อืม
เราก็ต้องไปข่มเขาด้วยไม่ได้ลักษณะข่มนะครับเป็นลักษณะแบบว่า เรา เข้าไปในจิตที่เขากำลัง ฝังแน่นอยู่เนี่ยคืออุปทานที่เขาเกิดขึ้นครับ
ใช้พระธรรมแท้เข้าไปเลยนะ
ครับขอเอาของแท้เข้าไปให้
อืมทดแทนของปลอม
ครับผม
นะ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห นะ
แต่เรื่องพวกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มัน ในพระสูตรก็มีอยู่แต่ว่าเราอย่าไปให้ความสนใจมาก
อืม
ก็อยากจะให้ เห็นการเกิดดับของขันธ์ห้าก็พอแล้วครับครับผม
เขากำลังถูกก้อนหินใหญ่ที่โยนลงไปในกองดินเปียก เรากำลังทำให้เขาเป็น แผ่นไม้กระดานแข็งนะ ที่เหมือนกลุ่มได้โยนลงไปก็จะไม่ได้ช่องในไม้กระดานนะ ด้วยพระธรรมของพระศาสดานะ ปฏิจจสุบาทให้เขา มีสติสัมปชัญญะขึ้นมาแหละใช่ไหมให้จิตเขาตั้งอยู่ในกายกลับมาที่นี่เนาะ ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ
ครับ ครับผมเพราะว่าส่วนมากทุกคนโกรธหรือว่าโมโหอะไรเนี่ย จะ เคยบอกกันว่าให้นับ1 ถึง 10อย่างเงี้ยจริงๆไอ้ตัวนี้มันคือ กลับมาอยู่กับลมหายใจ ตอนที่ผมให้คุยกับเขานั่นคือดึงเขามาอยู่กับลมก่อนครับ
นะ
ครับแล้วก็สาธยายทำให้ฟังครับ
ใช่ ถูกหลักเป๊ะเลย
ครับผม
นะเนี่ยฟังพุทธวจนะแล้วก็ได้ประโยชน์เนาะ ได้ประโยชน์ตนแล้วก็ยังนำไปใช้ประโยชน์กับผู้อื่นได้ด้วย นะ น่าอนุโมทนานะ ก็ดีละอนุโมทนากับโยมเขาด้วยนะ วันนี้มีประสบการณ์ดีๆมานะ ให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันเนาะ